อย่างเช่นน้องเมื่อกี้ทักเข้ามาอยากจะปรึกษาเรื่องของการที่ว่าเขาไปดูดวงมาเด็กอายุสิบเจ็ดถ้าเราอายุมากแล้วเราฟังลองเปิดหูฟังดูแล้วรู้สึกเป็นยังไงเด็กอายุสิบเจ็ดมาด้วยการที่ว่า ไล่ยาวมาเลยนะเป็นประมาณกระดาษ เอ สี่ สี่แผ่นเขียนความรู้สึกเหล่านั้นว่าเขาอายุสิบเจ็ดคบกับพี่ปีหนึ่งดวงเนี่ยบอกว่าคำทำนายเนี้ยมันเหมือนกับว่าหนูจะมีคนอื่นใช่ไหมคะเฮ้ยแล้วน้องเขามาถามนิกกี้ว่าหนูจะมีคนอื่นจริงใช่ไหมคะซึ่งนิกกี้เลยถามกลับไปว่าช่วยดูในเชิงจิตวิทยาให้หน่อยว่าหนูจะมีคนอื่นจริงหรือเปล่ามันไม่ใช่แค่เรื่องนี้แล้วเว้ยมันเป็นเรื่องของการที่ทำไมหนูหูเบาขนาดนี้วะคนที่จะมีคนอื่นหรือไม่มีคนอื่นมันคือตัวหนูไม่ใช่ให้คนอื่นมาบอกว่าหนูเป็นอะไรแล้วหนูจึงเชื่อเขาแปลว่าหนูมีความเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองแล้วหนึ่งสองคือเป็นคนที่เนี่ยมันจิตวิทยามันมันดูได้เลยมันสอดรับได้เลยว่าเขามาด้วยประโยคเนี้ยมันเห็นความเป็นเขาได้อะไรอีกมีอะไรมาเขาจะไหลไปกับมันได้ง่ายเมื่อเพื่อนบอกอย่างนี้กูไหลไปกับเพื่อนคนนี้เมื่อเพื่อนคนนี้บอกอย่างนี้กูไหลไปกับเพื่อนคนนี้ซึ่งเขาบอกจริงเลยพี่หนูเป็นอยู่คือแบบพี่รู้ได้ไงกูเดาแต่เดาอย่างมีหลักการเข้าใจปะจิตวิทยาคือการเดาความเป็นเขาในการที่มันมีมีข้อมูลมาดังนั้นชุดข้อมูลตรงนี้มันมีความเป็นเขามาเยอะดังนั้นการเดาของเราจะไม่ใช่การเดาอีกต่อไปเพราะเรื่องตรงนั้นจะเป็นเรื่องจริงเข้าใจปะมันเป็นเรื่องของความที่หนูเป็นแบบนี้มันอันตรายนะเว้ยเพราะว่าอะไรการที่หนูไม่ไม่เข้าใจตัวเองและหนูไม่ยืนพื้นบนความรู้สึกของตัวเองเลยหนูอยู่กับความอะไรก็ได้ตรงหน้าสภาพแวดล้อมหนูเปลี่ยนหนูเปลี่ยนตามสภาพแวดล้อมอย่างเงี้ยมันอันตรายในการใช้ชีวิตมากเลยนะในอนาคตอ่ะหนูจะไม่มีความเป็นตัวเองเลยแล้วหนูจะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตที่เป็นแบบ สุดท้ายอายุสี่สิบแล้วแบบกูเก่งอะไรวะกูต้องรู้สึกอะไรวะต้องทำอาชีพอะไรวะกูเป็นใครวะกูวิ่งตามคนอื่นหมดแล้วกูก็เป็นเขากูก็เป็นเขาคนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้อย่างเงี้ยที่ถ้าคุณไม่มาคุยเนี่ยคุณอาจจะนึกว่ามันเป็นแค่เรื่องดูดวงนะเว้ยแต่นิกกี้จะดูให้ว่าคุณจะมีคนอื่นจริงหรือเปล่ามันดูได้ด้วยนะเกิดจากการที่มาคุยข้อมูลของเขาว่ากูเนี่ยแม่นยิ่งกว่าหมอดูมึงอีกนะบอกเลยเพราะว่าหมอดูมึงเนี่ยมึงดูจากไพ่ใช่ไหมดูจากไพ่หยิบไพ่หยิบไพ่หยิบไพ่แต่ของนิกกี้เนี่ยดูจากความเป็นพฤติกรรมของเขาความคิดของเขาเลยดังนั้นความคิดของเขาณวันนี้เขาคิดอะไรพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาก็ต้องเป็นแบบนั้นเช่นถ้าวันนี้ฉันอยากจะกินมะม่วงพรุ่งนี้เดี๋ยวกูก็สั่งมะม่วงปะถ้าตอนนี้กูหิวน้ำเดี๋ยวกูก็ต้องลุกไปกินน้ำปะถ้าข้างในเรามาคุยกันมีเวลามานั่งคุยกันทักเข้ามาใน ไลน์แอดแล้วมาคุยกันเนี่ยมันจะทำให้นิกกี้ได้แบบถอด ออกให้ไอ้ความเป็นคุณมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณต้องระวังอันนี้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 ระวังเสร็จปุ๊บใส่วัคซีนให้ด้วยว่าอันเรื่องพวกนี้คุณจะได้ไม่ต้องติดค้างอีกต่อไปมันเหมือนปลดล็อกออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันไม่ใช่เราอีกต่อไปแล้วอ่ะดังนั้นเขาจะเป็นคนใหม่ เหมือนกับว่ามาเปลี่ยนเปลี่ยนความเป็นเราข้างในนะคะซึ่งใครที่มีปัญหาก็ทักเข้ามาคุยไลน์แอดบนกระดานเนาะเนาะใครที่อยากจะเรียนอะไรนะคะหรืออยากปรึกษาก็ทักไปเลยนะแอดมินก็รอตอบนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะ